สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องถาอินเตอร์นิวนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีความเคลื่อนไหวจากทางด้านเซบาสเตียนฟิชเชอร์โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของเยอรมนีได้พูดถึงคำขู่ของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียที่บอกว่าอาจจะกลับมาผลิตอาวุธนิวเคลียร์พิสัยปานกลางหากว่าเยอรมนีนั้นยินยอมให้สหรัฐอเมริกานำเอาขีปนาวุธพิสัยไกลไปติดตั้งในยุโรปนะครับซึ่งเรื่องนี้เซบาสเตียนฟิชเชอร์บอกว่าสิ่งดังกล่าวนั้นจะไม่เป็นอุปสรรคขัดขวางเยอรมนีหากว่าสหรัฐยืนยันถึงความตั้งใจจะประจำการขีปนาวุธพิสัยไกลในยุโรปเราจะไม่ยอมถูกข่มขู่จากถ้อยแถลงเช่นนี้อีกต่อไป เมื่อช่วงต้นเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สหรัฐอเมริกาและเยอรมนีแถลงเกี่ยวกับการประจำการขีปนาวุธพิสัยไกลของสหรัฐในเยอรมนีอย่างเป็นขั้นเป็นตอนในนั้นรวมถึงขีปนาวุธร่อนโทมาฮอคที่จะเริ่มต้นในปี สองพันยี่สิบหก ในขณะที่ทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียก็ออกมาประกาศว่าจะกลับมาผลิตอาวุธนิวเคลียร์พิสัยปานกลางหากว่าสหรัฐและเยอรมนียังเดินหน้าแผนการดังกล่าวเราจะพิจารณาถึงการปลดปล่อยตัวเราเองพ้นจากการระงับแต่เพียงฝ่ายเดียวที่เคยใช้กับการประจำการศักยภาพโจมตีพิสัยปานกลางและพิสัยใกล้ผู้นำรัสเซียกล่าวระหว่างการร่วมพิธีสวนสนามของกองทัพเรือในเซนต์ปีเตอร์เบิร์กเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปูตินกล่าวต่อด้วยว่าเวลานี้ในรัสเซียการประจำการระบบดังกล่าวจำนวนหนึ่งอยู่ในขั้นสุดท้ายแล้วเราจะมีมาตรการตอบโต้ที่สะสมโดยพิจารณาจากการกระทำของสหรัฐอเมริการวมถึงบริวารของพวกเขาในยุโรปและภูมิภาคอื่นๆทั่วโลกขีปนาวุธลักษณะนี้ซึ่งสามารถพุ่งไปในระยะทางระหว่าง ห้าร้อย ถึง ห้าพันห้าร้อย กิโลเมตรอยู่ภายใต้สนธิสัญญาควบคุมอาวุธฉบับหนึ่งที่ลงนามโดยสหรัฐและสหภาพโซเวียตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ทั้งสหรัฐอเมริกาและรัสเซียต่างถอนตัวจากสนธิสัญญาควบคุมกองกำลังนิวเคลียร์พิสัยกลางในปี สองพันเก้า โดยกล่าวหาอีกฝ่ายว่าเป็นคนละเมิดสัญญาขีปนาวุธลักษณะนี้รัสเซียเคยประจำการและประจำการมานานแล้วทางด้านในส่วนของเซบาสเตียนฟิชเชอร์ได้ระบุแบบนี้ครับบอกว่าสิ่งที่เรากำลังวางแผนในตอนนี้คือตอบโต้ป้องปรามอาวุธเหล่านั้นจากการใช้โจมตีเยอรมนีหรือว่าเป้าหมายอื่นๆความเคลื่อนไหวนี้ก็น่าจะเป็นความเคลื่อนไหวที่มีการท้าทายกันอีกครั้งหนึ่งระหว่างทางด้านเยอรมนีกับทางด้านรัสเซียจากกรณีก่อนหน้านี้เยอรมนีนั้นเป็นพันธมิตรที่ดีกับรัสเซียแต่ว่าสถานการณ์สงครามความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนทำให้เยอรมนีนั้นถอยห่างจากรัสเซียและไปเข้าด้วยกับฝั่งสหรัฐอเมริกาอย่างเต็มที่ตัดความสัมพันธ์ทั้งที่ก่อนหน้านี้เคยได้รับผลประโยชน์จากการเป็นตัวแทนในการขายก๊าซให้กับทางด้านชาติในยุโรปก็ตามนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่องถาอินเตอร์นิวเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่องถาอินเตอร์นิวด้วยครับ